ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการส่องฟ้า พารวยกับผมหมอใหญ่ใช่เลย กลับมาพบกันเป็นประจำ <laughs> ท้ายๆใกล้จะถึงเวลา มาช้าหน่อยนะสองคลิปนี้นะก็ภารกิจมันเยอะนิดหนึ่งนะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะทันอยู่แล้วล่ะนะก็น่าจะขึ้นประมาณนั้นก็ที่14 15 16ลุยเลยก็ประมาณนั้นนะของเราไม่ต้องมาเยอะมานานนะเราก็คอยพยายามติดตามแล้วกันพอมาถึงก็กดตุ้ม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 ดูเลยนะฮะดูทันทีเลยนะก่อนที่มันจะกระจายเพราะฉะนั้นของเรานี่ถือว่าสุดยอดนี่คือช่องส่องฟ้าพารวยนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู้จรงโชควิจรงกธาตุเนี่ยมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำนั่นแหละครับแล้วก็มาบอกกล่าวเล่าเรื่องราวต่างๆในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวที่เข้ามามีอิทธิพลต่อตัวเลขนะก็มาอธิบายท่านฟังให้ท่านเข้าใจในส่วนหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีความรู้อยู่แล้วท่านใดที่อยากจะศึกษาด้านนี้ในการหาเงินจากดวงดาวก็ลองศึกษาดูนะก็เป็นวิธีการหาเงินจากดวงดาวได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเขามีในการหาเงินก็มีหลายๆทางแหละนะถ้าเราขยันจริงจังมุ่งมั่นมันก็จะประสบความสำเร็จได้แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเพราะนี่คือหลักการเราคือใช้หลักของโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเพียงโลกธาตุมาวิเคราะห์ให้ท่านได้ดูเพราะฉะนั้นท่านได้ชมไปก็มาบอกกล่าวนั่นแหละตำแหน่งดวงดาวต่างๆนะส่องดาวเห็นเป็นสิทธิก็เลยจริงๆถ้าเราส่องได้ถ้าเราส่องเห็นนะแต่เราต้องมีวิธีการมีหลักการตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเพียงโลกธาตุนะอ้าวก่อนที่จะไปติดตามรับชมในคลิปก็อย่าลืมนะก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยแล้วก็กดแชร์ไปด้วยนะเป็นกำลังใจกับแอดมินเขาจะได้ขึ้นมาไวๆนะแอดจะได้มาไวๆหน่อยได้ครบสัก10,000 20,000 subscribe จะได้มาไวๆมาแต่เช้ามืด <laughs> ช่วงนี้ต้องให้กำลังใจนิดหนึ่งนะครับอ้าวนี่ช่องส่องฟ้าพารวยนะครับจริงๆช่องเดิมเราก็ลิสโปไลฟิกมันโดนแฮกไปก็เลยกลับมาเป็นช่องนี้คนติดตามก็ยังไม่เยอะนะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะแต่ท่านก็ติดตามด้วย ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างที่ผมว่านะทุกอย่าง มันจะขึ้นอยู่กับความรู้ทุกอย่างอยู่ขึ้นปัญญาเพราะนั้นปัญญานังรัตนังนะรานังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์ไงเพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญญาก็จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้เพราะนั้นการที่เราเกิดปัญญาได้ต้องทำยังไงครับก็คือสุจิปุริหัวใจนักปราชญ์สุคือการฟังใช่ไหมจิคือการคิดจินตนาการลิคือการขีดเขียนเรียนรู้อะไรพวกนี้นะสุจิปุรินะปุคือการปุจฉาซักถามอะไรไม่เข้าใจก็ถามไปปุจฉาวิชัชนานั่นแหละนะก็เป็นหลักเรื่องการที่จะให้เราเกิดปัญญาเพราะนั้นถ้าเราเกิดปัญญาปุ๊บมันก็นำพาชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จได้ปัญญาเป็นแสงสว่างที่นำทางเราไปสู่ความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีปัญญาก็สมัครเลยคอร์สออนไลน์ผมมีอยู่แล้วนะสอนในช่วงของโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยสุดยอดนะใน4ชุดคัมภีร์รวยแล้วก็ตอนนี้มี คัมภีร์7เทพอวยชัยนี่โอ้โหสุดยอดมากใครได้เรียนนี่ผมถือว่าเป็นอัศจรรย์แห่งชีวิตจริงๆนะเป็นอัศจรรย์แห่งชีวิตจริงๆเพราะสักครั้งหนึ่งเรามีอัศจรรย์แห่งชีวิตเราก็ประสบความสำเร็จนะคนเราเนี่ยในชีวิตหนึ่งขอให้มีอัศจรรย์สักหนึ่งครั้งนะหนึ่งครั้งก็คือถูกรางวัลที่1 21ใบอย่างเงี้ยโอ้ถูกได้ยังไงวะอย่างเงี้ยขออัศจรรย์แล้วก็แค่นี้ก็โอเคแล้วครับถูกไหมล่ะหรืออัศจรรย์ค้าขายและประสบความสำเร็จรุ่งเรืองก็เป็นอัศจรรย์ของชีวิตในชีวิตของเราครั้งหนึ่งขออัศจรรย์สักครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นการได้เรียนรู้ใน4ชุดคัมภีร์รวยแล้วก็ในเรื่องของคัมภีร์7เทพอวยชัยเนี่ยผมถือว่ามันเป็นอัศจรรย์ของชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้นท่านจะปล่อยให้ความอัศจรรย์นี้ผ่านไปได้ยังไง 064-268-8100 นะฮะ add ไลน์ก็บ้านหมอดู 198 BANMORDOO ผมสอนทุกวันอยู่แล้วนะให้ท่านได้รับรู้ทุกวันนะไปทุกวันได้ทุกวันรู้ทุกวันฉลาดทุกวันเข้าใจทุกนาที <laughs> ทุกชั่วโมงจัดไปตามนั้นว่านไปตามนี้นะผมก็ขึ้นมาตามนี้แล้วกันผมก็ พูดไปเรื่อยตามที่เข้ามานี่นะก็อย่าลืมนะครับกดแชร์ไปให้แอดมินเขาจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะอ่ะกลับมาดูวันนี้เลย 16 พฤษภาคม 2568 ออกวันเดิมนะ 16 พฤษภาคมนี้เขาจะออกวันศุกร์อยู่นะครับยังเป็นวันศุกร์นะคือในครั้งหนึ่งมันจะเจอกันอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันขยับมาไงเพราะวันที่ 2 เป็นวันศุกร์ปุ๊บวันที่ 16 ก็ต้องเป็นวันศุกร์ด้วยเหมือนกันนะเนี่ยเราก็กลับมาเจอกันลักษณะเงี้ยวันที่ 16เนี่ยก็เป็นลักษณะเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เอาไปผูกดวงดินะพอเราเสร็จแล้วก็เอาไปผูกดวงเอาไปผูกดวงไปเพื่อหาแนวทางการเขาเรียกว่าพอผูกดวงเสร็จเราก็จะได้รู้ว่าดวงดาวมันเป็นยังไงการโคจรการอยู่การอะไรมันเป็นยังไงต่างๆนะDJR คือดาวเจ้าฤกษ์เขาก็โอเคนะแต่ว่าเขายังไม่ได้มาเป็นคู่นานแล้วนะดาวเจ้าฤกษ์ท่านต้องดูนะโอ้ยใครที่ไปมาฝากเงินธนาคารออมสินคราวที่แล้วใครได้เข้าไปเรียนอ่ะเข้าไปฟังอ่ะ สุดท้ายโอ้โหมาสุดยอดจริงๆนะผมก็จะเปิดให้ท่านได้ฟังคืนวันที่15นะคืนวันที่15นะได้เข้าไปวิเคราะห์เจาะกันใครอยากจะเข้าไปติดตามก็สำรองที่ฟังไปนะมันจะรับได้ประมาณสัก42ท่านอ่ะหรือ42ท่านเพราะฉะนั้นก็สำรอง ที่ฟังไปนะคืนวันที่15นะคืนวันที่15นะอันนั้นจะมี การวิธีการไปฝากเงินออมสินยังไงทำให้เราได้ตังค์ดอกเบี้ยสูงอย่างเนี้ยก็บอกให้ท่านได้รับรู้ด้วยโอ้โหสุดยอดมากออมสินเป็นอัศจรรย์มากนะตามนั้นอ้าว ก็วันนี้ถ้าเราผูกดวงเสร็จใช่ไหมดวงดาวเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยลัคนายังออกที่ราศีกันอยู่นะธาตุดินนะราศีกันธาตุดินครับกลุ่มราศีธาตุดินเขาจะมี476นะ476เนี่ยคือกลุ่มราศีธาตุดินเขาท่านก็ยึดเอาตรงนี้476แล้วก็บังเอิญว่าวันนี้4กับ5เป็น DJR ก็เจอ4ใช่ไหมเจอ4ท่านก็ยึด4ไว้ได้4เป็น MP 4เป็น MP 4อยู่ในมุม MP ราศีเมษนะราศีเมษเป็นราศีดวงเมืองก็ถือว่าทับดวงเมืองอยู่นะราหูก็ย้อนลงมาอยู่ลาภะ8กับ7อยู่ตำแหน่งลาภะของดวงเมืองนะโอ้8กับ7นี่ก็โดดเด่นมากเหมือนกันแต่0นี่ก็อยู่กระดุมพระไงอยู่บ่อสมบัติของดวงเมืองเพราะฉะนั้นก็087เนี่ย4087ก็จัดไปสิเอามาทำอะไรก็ได้4087ตามนั้นนะเพราะว่าวันนี้มุมดาวนี่น้อยมากเพราะท่านได้ดวงดาวลักษณะอย่างนี้แล้วนะแต่ว่าดวงดาวนี้ถ้าใครเกิดลักษณะอย่างนี้เป็นร้อยดวงดาวกันวันที่16แต่ขอให้เกิดอยู่ในช่วงประมาณสักกี่โมงเนี่ย ลัคนาให้อยู่ราศีมังกรอย่างนี้นะลัคนาอยู่ราศีมังกรมันก็น่าจะประมาณสักโน่นนะ 5-6 ทุ่มเนี่ยนะลัคนาราศีมังกรปุ๊บดวงดาวมันจะร้อยกันเป็นก็เรียกมาลายโยกเป็นวาสนาดียิ่งใหญ่นะเนี่ยลักษณะตรงนี้นะเป็นลักษณะเลย7 กับ 8เป็นคู่โชคเทวฤทธิ์ด้วยมาอยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้สุดยอดมากๆอะไรอย่างนี้นะลักษณะตรงนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากใครเกิดช่วงเวลาที่ว่านะสุดยอดนะแต่ว่าต้องดูด้วยนะว่ามันติดพิษหนักพิษสุนัขพิษคุดพิษพญาไฟ ต้องดูด้วยนะอันนั้นก็ต้องดูด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าโอเคอันนี้คือดวงดาวนะเขาโคจรอยู่นี่พอได้อย่างนี้ปุ๊บท่านก็ไปดูสิครับไปดูว่าถอดรหัสของจักรวาลออกมาถอดรหัสแล้วเราได้ 4762นะแล้วก็พินเราได้15แล้วก็ถอดโดมมาได้4กับ5เนี่ยเราได้4กับ5นะโดยที่มี4เป็นตัวยึดเพราะว่า4เป็น MP ไง4เป็น MP แล้วก็ยึด4เป็น MP ก็ได้4 1 4 5 4 7 4 6 4 2นี่ก็ได้นะครับก็จัดไปแบบนี้เลยจัดไปแบบง่ายๆแบบนี้เลยแต่ผมมาเข้าคู่ให้ท่านก็คือ5 1 1 4 4 6 6 5อย่างเงี้ยนะก็5 1 4 4 6 5อย่างเงี้ยก็อันนี้คือเข้ากลุ่มตามเข้ากลุ่มนี้แหละครับเนี่ยเข้ากลุ่มนี้แหละนะเข้ากลุ่มนี้แหละถ้าก็วางดูตรงนี้ถ้าจริงๆตรงนี้เราก็4เนี่ยเป็น MP ไงแล้วก็4เป็น MP แล้วก็0กับ1เนี่ยมันเป็นTG แต่ว่า0เนี่ยมันไม่มีในนี้มันมีแค่1เพราะฉะนั้นในนี้มันก็จะมีแค่1ก็มีแค่ 4 1แค่นั้นเองนะครับเนี่ยมีแค่ 4 1นะขยับแค่นี้เอง 4 1 หรือท่านจะเอา6เล็งลักมาก็ได้ก็ 6 1 6 6 1เนี่ย6 1 4 1เนี่ยหรือ 6 4อย่างเงี้ยก็ได้นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้แล้วก็3เข้ามาแจมเล็กน้อยแต่3ในนี้เขาไม่มีไงเพราะในกลุ่มหนุ่มกลุ่มรหัสอาสาธาตุดินเขาจะไม่มี3ไหมครับก็เลยไม่ได้ดึงมาแต่ว่าเราก็ดึงแค่นี้4กับ5นี่แหละนะก็จัดไปตามนี้นะอาจจะมาตามผมวิเคราะห์หรือเปล่าอีกเรื่องจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเหมือนกันแต่โอเคละ4 7 6เนี่ยมันต้องมีให้เห็นท่านให้ท่านเห็นแหละนะ4 7 6ถ้ามีให้ท่านเห็นเพราะว่ามันกลุ่มราศีธาตุไฟเขามีอิทธิพลสูงนะครับแต่ว่าพอเราถอดออกมาแล้วเหลือ4กับ5ครับใช่ไหมเหลือ4กับ5เนี่ยโดยที่มี1กับ0เนี่ยเป็น TG แต่ว่า1กับ0แล้วเจอ1อ่ะ1 TG แล้วก็ดึง1มาได้ก็1 4 1 5อย่างนี้ก็จัดไปตามนั้นนะว่าไปตามนั่นแหละตามมุมดาวกลุ่มดาวเขานั่นแหละครับอ้าวทีนี้พอเสร็จแล้วก็ไปดูตรงนี้ อันนี้ดูมุมดาว มุมดาวเมื่อกี้มันถอดรหัสจักรวาลใช่ไหมตามราศีแต่ว่าทีนี้ท่านก็มาดูมุมดาวมุมดาวรอบนี้ไม่เยอะนะมีเล็งลักคือ6นะเล็งลักคือ6แล้วลองไม่ค่อยได้เอามาด้วยเล็งลักคือ6ก็ถ้าเอามาก็ได้นะ6อ่ะ6เป็นเล็งลักครับนะ6นี่ถือว่าเป็นมุมเล็งลักอ่ะท่านก็จัดมาก็ได้มุมเล็งลักแต่ว่าLP คือ3ผมว่าเอามุมเล็งลัก6ก่อนแล้วกัน3นี่เป็นตัว เป็น ML ไว้แล้วกันนะ ML คือเล็งลักนะ ML นี่ ML คือเล็งลักมุมเล็งลักครับ ML คือเล็งลักแล้วก็เมื่อกี้ LP คือ3เล็งลักมันคือ6นะครับแต่ว่า4เนี่ยมันเป็นมุมหลักอยู่แล้วคือมุมป้าน0กับ1เนี่ยมันเป็น TG เพราะฉะนั้นจริงๆท่านจับแค่4041นี้ก็พอนะ4041 640 641 340 341แค่นี้ก็พอโดยที่มี4เป็น RS ด้วยก็ยึด4ได้เพราะ4เป็น MP จะมาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแต่อยู่ราศีเมษด้วยนะอยู่ราศีเมษเราชอบขึ้นเชียงใหม่นะอยู่ราศีตุลชอบไปภูเก็ตนะครับอันนี้ราศีตุลไม่มีดาวไงจะมีอยู่ที่ราศีเมษอย่างเดียวคือ4เพราะนั้นก็4โอ้โหมีสิทธิ์นะ4 3เนี่ยก็มีสิทธิ์ได้แต่3เนี่ยก็มีสิทธิ์ไงก็3 4 1 3 4 0 3 4 6เนี่ยก็จะจัดไปตามนี้นะก็ว่าไปตามนี้แต่ในนี้กลุ่มนี้เขาจะเด่นสูงก็4นะ 0กับ4นะครับแต่1ก็ถือว่าโอเคเขาขยับมาแต่ว่า1เป็นอุจจาภิมุขอยู่นะก็เรียกเป็นอุจจาภิมุขหรืออุจจาภิมุขอยู่หน้าอุจจาภิมุขครับอยู่อุจจาภิมุขนะได้อุจจาภิมุขเพิ่งหลุดจากมหาอุดมาก็มาเป็นอุจจาภิมุขนะ1นะเพราะนั้นก็1กับ0นี่แหละก็4140ได้641 640นะก็ประมาณนั้นได้อยู่นะถ้าเอา3มาแจมแจมหน่อยก็ได้เพราะว่า3เขาอยู่ LP นะมีโอกาสมานะ3 LP แล้วเป็นเจ้าเรือนกระดุมเจ้าเรือนมีโอกาสมามีโอกาสมามีโอกาสมาครับ เจ้าเรือนดวงเมืองด้วยอันนี้คือมุมดาวนะอันนี้คือมุมดาวมีอยู่แค่นี้ครับมีอยู่แค่นี้นะมุมดาวมีอยู่แค่นี้ครับพอใจมุมดาวเสร็จก็มาดูตรงนี้พวกกลุ่มพลังธาตุครับพลังธาตุรอบนี้เนี่ยโอ้โหมีอสีติธาตุล้วนๆเลยครับสาธาตุไม่มีนะมีอสีติธาตุล้วนๆเลยครับมีอสีติธาตุล้วนๆแต่ว่า261ไม่เคยหลุดนะตรงนี้ไม่เคยหลุด KAW นี่นะครับ261ไม่เคยหลุดวันนี้เราก็เจอ87 16แล้วก็452เจอ1612เลยโอ้โหก็จะยากนิดหนึ่งนะตัวนี้เขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเขาจะมาไหมแล้วถ้าก็มาตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็จะไม่มาแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านดูจากมุมดาวใช่ไหม6เป็นเล็งลักใช่ไหมแล้วก็4กับ1นี่ M 4 4นี่เป็น MP 1เป็น TG เพราะฉะนั้นท่านก็ถอดมาแค่416อ่ะ416ก็จัดมาตรงนี้416ก็เจอ6กับ1เจอ6กับ1ก็ต้องก็ดึง1ออกมาเป็นตัว1แล้วก็เอา4เป็นตัวเด่นอยู่แล้วผม MP ใช่ไหมล่ะถ้าก็ผมก็เลยวางไว้ตามนี้40 43 41 13เนี่ย403แล้วก็413ประมาณนี้นะก็ว่ากันไปตามนี้แล้วกันก็ที่จริง403เนี่ยท่านต้องติดมีติด2ติด2ติด6ติด1มาด้วยไงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านจะ403ปุ๊บได้จะเป็น463ก็ได้นะประมาณนี้นะผมเอา6แทน0แล้วกันเปลี่ยนกลางอากาศให้ท่านรายการเนาะก็ประมาณนั้นเพราะว่าติด6หรือ423นี้ก็ได้นะ423 463นี้ก็ได้แต่2เนี่ยเขาไม่ได้มีมุมนะแต่ว่า6เขาเล็งพอดีก็เลย463ดีกว่านะตามนั้นแล้วกันว่าไปตามนี้นะอ้าวอันนี้ก็คือในเรื่องของ ตำแหน่งดาวในเรื่องของพลังธาตุไปดูมุมดาวเด่นมุมดาวเด่นเราก็จะได้ตรงนี้ครับได้9 0 4 1 3 6แต่ว่าเราดูก็4เนี่ยเป็นมุมป้านเป็นมุมหลักอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ1กับ0เนี่ยเป็น TG 9นี่ถือว่าเป็นภาคพิเศษมา3นี่เป็น LP 6นี่เป็นเล็งเป็นมหาอุดด้วยนะเพราะนั้นเราก็เอามุมดาวเด่นๆนี่แหละมาก็ตามนี้จะมาตามมุมดาวเด่นหรือเปล่าผมก็ลองเข้าคู่ดูให้ท่านดูตามนี้ 4 1 0 1 4 9 แล้วก็13 แล้วก็439 แล้วก็041 แล้วก็340 ที่จริง340 ถ้าจริงๆแล้วผมว่าเอาจาก3หรือเป็น6นี่ก็ดีนะเพราะว่า6มันได้ KAW คือ216ไง216ตัวเนี้ยจาก39เนี่ย439หรือ469อย่างนี้ก็ได้นะเป็น69อย่างนี้ก็ได้เพราะว่าเราเอา6เอาตัวให้ติด261ไงเพราะเป็น KAW ไงก็469อย่างนี้ก็ได้นะก็จัดไปตามนี้อ้าวเปลี่ยนการในท่านนะอันนี้เป็นวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักพิชัยสงครามสูตรจรงโชควิจรงคธาตุเท่านั้นนะท่านต้องจัดตามแล้วก็จะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเช่นเดียวกันอันนี้เป็นการตารางที่ไว้ศึกษาเรียนรู้ครับดาวเด่นก็คือ3419แล้วก็ห้อย6กับ0นะแต่ว่าตรงนี้เขาพาดส่วนก็พินก็ตามนี้ท่านรับรู้ไปแล้วอันนี้ก็มาลองคัดเข้าคู่กันดูให้ท่านดูอันนี้ไว้การไว้ศึกษาเรียนรู้เอาไว้บรรยายใน เวลาเราอบรมเวลาอะไรต่างๆนานาตรงนี้มายังไงไปยังไงมายังไงต่างๆนานาก็จะเอาไว้อบรมให้ท่านได้ดูอันนี้ก็เป็นการแนวทางการศึกษาครับอันนี้เป็นในเรื่องของมาทั้งดวงไตรภาคีตรีจักรแล้วก็ดวงทักษามหาพูดอันนี้จะรวมกลุ่มอยู่ในนี้หมดเลยนะก็อยู่ในรวมกลุ่มวันนี้ก็เป็นวิชาความรู้ทั้งนั้นนะเราก็เอามาให้ท่านได้รับดูตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอันนี้เป็นเรื่องของมุมดาวแล้วก็เรื่องของวิญญาณดาวด้วยนะเอามาให้ท่านดูตรงนี้แล้วก็เนื้อรหัสของแต่ละวันด้วยก็เอามาให้ท่านดูตามนี้อันนี้เป็นการศึกษาเรียนรู้กันเนาะแล้วก็ตารางนี้ก็เหมือนกันก็เป็นการศึกษาเรียนรู้กันอันนี้จะดูในเรื่อง35ภูมิตาทิพย์2ดาวดวงมหาทักษามหาพูดรวมกันโอ้โหนี่สุดยอดมากวิชานี้ใครศึกษาเรียนรู้ลึกซึ้งนี่ถือว่าสุดยอดมากมาเป๊ะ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 มากเลยนะใครอยากจะเรียนรู้ก็ 0642688100 นะแอดไลน์ก็บ้านหมอดู198 BANMORDOO ครับนะก็ศึกษาเรียนรู้ดูอันนี้ก็ เป็นเรื่องของเอาไว้เรียนรู้กันไอ้นี้ก็ผมมีอันหนึ่งที่เอาไว้ท่านเรียนรู้ก็คือตรงนี้นะไอ้สูตรตรงเนี้ยท่านก็เอาไปศึกษาเรียนรู้ลองเอาไปพิจารณาดูนะอันนี้พิจารณาดูอันนี้เป็นเรื่องสูตรเลยครับสูตรคู่กับดาวนะสูตรคู่กับดาวต้องเอาไปเรียนรู้ดูนะสูตรคู่กับดาวอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรอยากจะเรียนรู้ก็วันที่15นะวันที่15กลางคืนนะผมจะเข้าไปอธิบายในเรื่องสูตรให้ฟังท่านใดอยากจะเข้าไปฟังก็สำรองที่ฟังได้นะที่ 0642688100 แอดไลน์ก็บ้านหมอดู198ตามนั้นไปละกันอ้าววันนี้รอบนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขทุกอย่างอยู่ที่ใจนะใจเราเป็นใหญ่ใจเราเป็นนายใจเราเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจถ้าพลังใจเราดีศรัทธาเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะให้เป็นมันก็จะเห็นความสำเร็จอย่างแน่นอนชัดเจนปัญญานังรัตนังนะรานังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์เพราะฉะนั้นปัญญาเป็นแสงสว่างนำพาชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จได้ทุกอย่างการฟังทุกอย่างการอะไรทุกอย่างเราใช้ปัญญาแล้วจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะแม้แต่ฟังผมก็ต้องใช้ปัญญาใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะก็ตามนั้นผมมาวิเคราะห์ให้ท่านรับรู้ตามนี้ความรู้ที่ผมมีก็มาบอกกล่าวให้ท่านรับรู้แต่ว่าถ้าหากว่าท่านอยากศึกษาเรียนรู้จริงๆก็ศึกษาเรียนรู้จริงๆบางทีเราก็เปิดเผยไม่ได้ทั้งหมดหรอกครับนะต้องท่านเรียนรู้เป็นการส่วนตัวท่านถึงจะเปิดเผยให้ได้ตามนั้นไปแล้วกันนะอ้าวอยากจะเรียนรู้ก็0642688100ครับวันนี้ขอให้ทุกท่าน ได้รับความสมหวังดังใจปรารถนายิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ